สาวยิ้มกะชายหน่อยตอนที่11นิดหน่อย หลับสบายเป็นบ้า นอนกับพื้นนี่มันหลับสบายได้ยังไงกันนะ ผมลืมตาตื่นในตอนเช้า บ้านเงียบมาก ไอ้คนตัวเล็กที่ผมนอนกอดเมื่อคืนก็ไม่รู้หายไปไหน ผมมองหาจนทั่วบ้านก็ไม่มีใครเลย ทั้งพ่อแม่ของหนูยิ้มและหนูยิ้ม เขาไปไหนกันหมดนะ ผมจัดการตัวเองเรียบร้อย ก็เห็นคนงาน 3-4 คนกำลังขนกล่องลังขนาดใหญ่ที่มีดอกกล้วยไม้สีม่วงชมพู ซึ่งมันเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบขึ้นรถ มองรู้ได้ว่าคนหนึ่งที่ยกคือพ่อของหนูยิ้ม ซึ่งไม่ได้โพกหน้าเหมือนคนงานคนอื่นๆ ก่อนจะมองสำรวจหาหนูยิ้ม จนเห็นว่ากำลังตัดดอกกล้วยไม้อยู่ เธอโพกหน้าโพกตาเป็นมัมมี่เลย แต่ผมจำได้ จำไอ้นมตุ่มๆสองเต้านั่นแหละ มันล้นเสื้อเห็นได้ชัดเจน จำได้ทั้งขนาดและสัมผัสเลยตอนนี้ ตื่นเช้าจัง ผมเดินเข้าไปใกล้ อยากทักทายไง แต่ไม่รู้ต้องเริ่มยังไง พี่ช่วยไหม พี่หน่อยกินข้าวเช้าเสร็จแล้วกลับเลยนะ อ้าว มันไล่ ที่เมื่อคืนไม่เห็นจะไล่เลย เมื่อคืนยังยอมให้กอด ยังยอมให้เอาอยู่เลย อะไรของมันวะ ไม่กลับ แล้วจะอยู่ทำไม นั่นดิ อยู่ทำไมวะ ในเมื่อแสดงความรับผิดชอบแล้ว แต่หนูยิ้มไม่ต้องการ ยังไงไอ้หนูยิ้มมันก็ไม่ให้รับผิดชอบ มันก็บอกอยู่ว่าเป็นแค่เซ็ก ระหว่างที่ผมกำลังคิด แล้วไอ้หนูยิ้มมันก็รอคำตอบ โทรศัพท์ของหนูยิ้มก็ดังขึ้น มันรับสายโดยไม่สนใจผมเลย ตื่นเช้าเลยนะคะคุณริชาร์ด โห โทรหากันแต่เช้า ไหนมันบอกว่าติดต่อไม่ได้ไงไอ้หน้าฝรั่ง แต่ผมก็ไม่ได้สนใจมัน ก็มันเป็นคนที่หนูยิ้มชอบนี่ ผมก็หันไปสนใจไอ้ดอกไม้ดอกหญ้าที่มันออกดอกสะพรั่งไปทั่ว แต่หูเนี่ยกางจะเป็นใบลานแล้ว ฟังมันทุกคำ ทุกคำพูดว่ามันพูดอะไรกันบ้าง อีก 2-3 วันก็กลับค่ะ ได้สิคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวยิ้มโทรหานะคะคุณริชาร์ด มันวางสายไปแล้วก็เดินไปเลย มันไม่สนใจผม เดินหนีไปเลย อะไรของมันวะ ไปไหน ผมตามไปอย่างดื้อรั้น ไปทำกับข้าว ไม่หิวหรอ หิวดิ ไม่หิวได้ไง เมื่อคืนออกแรงไปตั้งเยอะ คิดถึงเรื่องเมื่อคืนแล้วก็อยากจะจับมือหนูยิ้ม แต่โดนมือยังไม่ทันได้2 วิเลย ก็โดนสะบัดมือออก จับไม่ได้ แล้วช่วยทำกับข้าวได้ปะ ผมพูดแบบงอนๆ ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรทำ ขอช่วยทำนะ ทำเสียงออดอ้อน ความจริงไม่มีอะไรทำ ก็ไม่ต้องทำไง สบายจะตาย แต่คืออยากช่วยไง อยากมีน้ำใจ ไปช่วยพ่อขนของนู่น งานใช้แรงงานชัดๆ แต่ก็ไป อยู่บ้านเขา เดี๋ยวเขาไม่ให้กินข้าว ก็โดนพ่อของหนูยิ้มใช้แรงงานวนไปครับ กว่าจะเสร็จก็ร่วงเลยไปกว่า2 ชั่วโมง หอม กลิ่นหอมของกับข้าวลอยมาแต่ไกลเลย เสียงกระเพาะกับลำไส้ของผมนี่ฟาดฟันกันรุนแรงมาก จนพ่อกับแม่ได้ยินแล้วพากลับเข้าบ้าน ผมก็ยิ้มแห้งๆเดินตามท่านไป จะว่าไปบ้านหลังนี้ก็น่ารักแฮะ ถึงบ้านจะดูหลังเล็ก แต่ก็ดูรักกันดี ดูมีความสุขดี อาหารวันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูกับไข่เจียว มีผักบุ้งด้วย น่ากินมาก หนูยิ้มตักข้าวแจกจ่ายให้แต่ละคน และดูแลอาหารให้กับคนงานก่อนจะกลับมานั่งกินข้าวข้างๆผม ซึ่งนั่งรวมกับพ่อแม่ ไม่คุยกับผมเลย หยิ่งให้มันได้อย่างนี้ อยู่ต่อหน้าพ่อแม่ผมก็ไม่กล้ากวนตีน พูดอะไรไปเดี๋ยวไม่เข้าหู ได้กินลูกปืนก่อนกลับบ้านแน่ พ่อหน่อย บ้านช่องอยู่ที่ไหน แล้วที่บ้านทำงานอะไรล่ะลูก แม่ของหนูยิ้มเอ่ยถาม จะไปอยากรู้เรื่องบ้านเขาทำไมล่ะแม่ กินข้าว นั่น หนูยิ้มมันกันท่า ไม่ให้ผมพูดกับแม่อีก เป็นอะไรมากปะเนี่ย ผมเป็นคนกรุงเทพครับ ที่บ้านทำงาน ถ้าบอกว่าเป็นเจ้าของบริษัทที่ไอ้หนูยิ้มทำงาน มันโกรธเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องไหมเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวครับ ผลิตสินค้าให้กับลูกค้า ผลิตหลายๆอย่างครับ แล้วพ่อหน่อยล่ะ ทำงานอะไร ผมเป็นวิศวะครับ แต่ไม่ได้ทำงานประจำ ดูดีแฮะ ยิ่งตอบยิ่งดูดี แล้วมีแฟนหรือยัง เคร่ง คำถามนี้น้องดำวางช้อนแรงเลย มันกินน้ำและลุกออกไปเลย โหย แม่ถามคำถามไม่ดี หรือผมไม่ดีวะเนี่ย ผมมีแฟนแล้วครับ ก็จริงๆนี่หว่า ได้ยินเสียงหนูยิ้มตะโกนเรียกคนงานที่ยังไม่ได้กินข้าว นี่ได้ยินไปถึงไร่ข้างๆแล้วมั้ง น้องดำคงไม่ได้โกรธที่ผมตอบว่ามีแฟนหรอก มันก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าผมมีแฟนแล้ว หนูยิ้ม การได้กลับมาอยู่บ้านเพื่อให้สบายใจก็ไม่เป็นอย่างที่คิด ยุ่งเหยิงไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ ก็ไอพี่นิดหน่อยไม่รู้จะตามมาทำไม มีหนำซ้ำฉันยังได้กับพี่นิดหน่อยอีกเป็นซ้ำสองเข้าไป แต่มันก็โทษไม่ได้ ฉันดันปล่อยตัวปล่อยใจให้เขาเอง มันเคิ้มก็เลยห้ามใจไม่อยู่ แต่วันนี้ฉันจะไล่ไอ้พี่นิดหน่อยกลับไปให้จนได้ เพราะหากพี่แกยังอยู่ที่นี่ คงไม่ได้มีแค่ครั้งที่สอง อาจจะมีครั้งที่สามและสี่ตามมาก็เป็นได้ ฉันจัดการเก็บกระเป๋าที่พี่แกวางเอาไว้ในตัวบ้าน ข้าวของที่มีไม่กี่อย่างก็รวบใส่กระเป๋าให้หมด เมื่อแน่ใจว่าไม่มีอะไรของเขาอยู่ในบ้าน ก็รีบออกไปหาพี่นิดหน่อย เพราะตอนนี้พ่อแม่ไม่อยู่ต้องรีบไล่ให้กลับ ถ้าพ่อแม่อยู่ก็จะหาว่าฉันเสียมารยาทกับเพื่อน จะให้คนไปส่งที่ท่ารถ พี่กลับวันนี้ คุณพี่นิดหน่อยเธอมองหน้าฉันนิ่ง มองกระเป๋าเฉยๆ ไม่รับ แล้วก็ไม่สนใจ คืออะไร นี่ฉันกำลังไล่เขาอยู่นะ ไม่รู้จะอยู่ทำไม แล้วก็อยู่ไปก็ทำให้ฉันอึดอัดใจเปล่าๆ มาลอยหน้าลอยตาทำหน้าหล่อให้ชาวบ้านเขานินทาอยู่ได้ กลับเถอะพี่หน่อย พี่จะอยู่ทำไม หนูอึดอัดนะ อึดอัดอะไรวะ ไหนบอกจบไง ไหนบอกไม่มีปัญหาไง เสียงกวนเบื้องล่างก็เริ่มมา แต่ขอโทษนะ พี่แกไม่รู้ตัวเหรอว่าทำไมฉันถึงอึดอัด ทำอะไรให้ฉันอึดอัด นี่พี่แกไม่รู้เลยเหรอ และยังจะมีหน้ามาถามว่าไหนที่บอกว่าจบ ฉันน่ะจบ แต่พี่นิดหน่อยนั่นแหละที่ไม่จบ ยังตามมาสานต่อเป็นยกๆให้เคิมทำไม ก็จบไง ฉันพูดเสียงดังเลย คือโมโหมาก แม่กับพ่อก็ไม่อยู่ด้วย หนูน่ะจบแล้ว แต่พี่น่ะไม่จบ และไอ้ที่พี่ไม่ยอมกลับเนี่ย มันจะจบไหม แล้วเมื่อไหร่จะจบ ในใจฉันอยากจะพูดว่ารอให้ฉันท้องก่อนหรือไงค่อยจบ แต่ก็กลัวชาวบ้านชาวช่องจะได้ยิน เงียบ ทำหน้าเศร้าๆด้วย อีพี่นิดหน่อยแกเงียบ ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกอะไร รู้แต่มันเจ็บในใจแปลบๆ บอกไม่ถูก ฉันคิดแล้วว่ามันควรจบในแบบที่ฉันบอกกับพี่นิดหน่อยไป แต่เวลาที่ฉันเห็นหน้าเขา ภาพทุกอย่างรวมถึงความรู้สึกมากมาย มันก็กลับเข้ามาในหัว ภาพอีพี่นิดหน่อยมากอด มาจูบฉันทั้งตัว ก็กลับเข้ามาในความรู้สึก กับอีกความคิดว่ามันไม่ใช่ความรัก เพราะพี่นิดหน่อยมีแฟนอยู่แล้ว เราจะกลับไปทำงานวันไหน เป็นระดับเสียงของพี่นิดหน่อยที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ระดับเสียงอ่อนลง ไม่กวนตีน ไม่ตะคอก ยิ่งแววตายิ่งไปกันใหญ่ มันดูมีความห่วงใยซ่อนอยู่ในนั้นมากมายเลย อีก 2-3 วัน หนูก็กลับแล้ว โทรหาได้ไหม ฉันใจหายกับสิ่งที่พี่นิดหน่อยถาม และเหมือนมันอัดอั้นอยู่ข้างในเหลือเกิน แต่เขาจะโทรหาฉันทำไม ไหนบอกว่าจะจบ ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ จะติดต่อกันทำไม พี่ขอโทรหาบ้างได้ไหม พี่นิดหน่อยถามอีกครั้ง ฉันเมินหน้าหนีไปทางอื่น ไม่ตอบคำถาม ฉันมองหาคนที่สามารถไปส่งพี่นิดหน่อยได้ เขาควรไปจากที่นี่ น้า ส่งเพื่อนหนูที่ท่ารถที เพื่อนหนูจะกลับวันนี้ ฉันเรียกคนงานที่กำลังยกของ คนที่นี่ไว้ใจได้ทุกคน เลยยื่นกุญแจรถให้ พร้อมกับยัดกระเป๋าในมือใส่ให้กับพี่นิดหน่อย ไม่กล้าเงยหน้ามองหน้าพี่เขาเลย กลัวเห็นแววตา ฉันมองไปทางอื่น พอพี่นิดหน่อยขึ้นรถ ฉันก็เดินเข้าบ้านไม่อยากเห็น เข้าบ้านได้ก็ปิดประตูลงก่อน น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ <laughs> มันร้องเอง ทำไมต้องร้องก็ไม่รู้ ทำไมต้องร้องให้ผู้ชายที่มันได้ฉันตอนเมา ทำไม ทำไม แต่ฉันก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ แค่คำตอบที่ฉันรู้แน่ คือ พี่นิดหน่อยมีคนรักอยู่แล้ว